สำหรับตอนที่แล้วนะคะ เราพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศงานวิ่งเตรียมตัวก่อนฟูจิมาราธอน พร้อมทั้งชมเส้นทางการวิ่งสวยๆ รอบทะเลสาบคาวาฟูจิโกะ มาคราวนี้ค่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะลงทำการแข่งขันฟูจิมาราธอน งานวิ่งที่เราอยากจะแนะนำให้คุณไปวิ่งสักครั้ง พบกับประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และการจัดการที่ดีเยี่ยม
ก็ กำลังจะปล่อยตัวนะคะ การแข่งขัน เอ่อฟูจิมาราธอนข้างหลังของเราเป็นมาราธอนเนี่ยเขาก็จะปล่อยตัวกันเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นรอบๆไป A B C D นะคะ ตอนนี้กำลังหาจุดปล่อยตัวอยู่ ตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังหาจุดปล่อยตัวอยู่ เพราะว่าจุดปล่อยตัวสิบกิโลอ่ะอยู่ฝั่งนู้น แล้วเราวิ่งตามมา กับพวกเพื่อนมาราธอนก็เลยต้องแยกกันวิ่งแล้วค่ะ ทีนี้ เดินแข่งกับเวลาอยู่กำลังจะไป หาช่วงสิบกิโล
ฟูจิซังมาราธอนจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะคะ แต่กลับได้รับความนิยมจากนักวิ่งทั่วโลกจำนวนมาก มีนักวิ่งปีนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน คน เดินทางมาที่รอบทะเลสาบคาวากูจิโกะแห่งนี้แหละค่ะ
มาราธอนปล่อยตัวเรียบร้อยค่ะ เป็นบล็อก C แล้วนะคะกำลังวิ่งก็จะปล่อยตัวมาราธอนออกไปก่อน แล้วก็พวก fun run เอ่อมินิมาราธอนก็จะตามมาทีหลังนะคะ เป็นสีสันมากทุกคนก็จะยืนเชียร์อยู่ข้างๆทางตลอดเลย จำนวนคนเนี่ยเป็นหลักหมื่นนะคะ หลายหมื่นเลยเยอะมาก
สำหรับงานวิ่งฟูจิมาราธอนแบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือมาราธอนระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร และมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตรค่ะ งานนี้เนี่ยไม่ต้องมีการจับฉลากโควต้าเหมือนกับงานอื่นๆนะคะ สามารถมาวิ่งกันได้เลย แต่จริงๆแล้วภายในงานยังมีความท้าทายหลายอย่างรอนักวิ่งอยู่ค่ะ
เขาก็วิ่งได้เรื่อยๆนะคะลำบากหรือเปล่าไม่รู้ คนไทยปะคะ Where you from? อินโดนีเซีย อินโดนีเซียนะคะ ถ้าจะเหนื่อยค่ะ วิ่งกันต่อวิ่งกันต่อ อากาศหนาวมาก ยิ่งวิ่งก็มีทั้งเหงื่อแล้วก็หนาวนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีมาก เราได้ค่ะ เราเจอกับนักวิ่งมาราธอนแล้ว อยู่นี่ สู้ๆ
การปล่อยตัวมาราธอนจะปล่อยเป็นบล็อกนะคะ ตามสถิติความเร็วของนักวิ่ง ใครที่วิ่งเร็วก็จะอยู่บล็อก A วิ่งระดับกลางอยู่บล็อก C วิ่งช้าหน่อยอาจจะอยู่บล็อก D ตามลำดับค่ะ
ตอนนี้ทางแยกก็แบ่งเป็นสองทางแล้วนะคะ มาราธอนก็จะ วิ่งไปอ้อมด้านหน้านะคะ แล้วก็จะยูเทิร์นกลับมาด้านนี้ ส่วน สิบ กิโลค่ะ เดี๋ยวจะเลี้ยวไปทางซ้ายมือนะคะ แต่ว่าด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเห็นภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของภูเขาไฟฟูจิที่วันนี้เนี่ยฟ้ายังไม่เปิดเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวรอสักพักนึงเนี่ยสักประมาณตอน สิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงเนี่ยก็อาจจะเห็นภูเขาไฟที่ชัดเจนมากกว่านี้ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นงานวิ่งที่คนเยอะมากๆ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นงานวิ่งที่วิวดีแล้วก็สวยที่สุดนะคะ เท่าที่พลอยได้เคยไปนะคะ ก็ สนุกสนานแล้วทุกคนเนี่ยต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็จะมีเจ้าหน้าที่ข้างๆคอยเชียร์นะคะ แล้วก็จะใส่หมวกฟูจิอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่ารักแล้วก็ให้กำลังใจนักวิ่ง ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่า เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เท่าที่คุยหรือบางคนก็มาจากต่างชาติจากประเทศไทย อย่างอินโดจีนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เจ้าภาพด้วยก็มากันเยอะเลย คึกคักเลยทีเดียวแล้วแต่ละคนเขาก็จะมีแบบแฟชั่นของเขาด้วย วิ่งไปวิ่งมา แดดออกแล้วค่ะ อากาศเริ่มร้อนตอนนี้ เริ่มอยากจะถอดเสื้อออกแล้วนะคะ เสื้อกันลม เสื้อฮีทเทคอะไรต่างๆ ข้างในมีรองจอนดิ ร้อนมากเลย ใกล้ละ ใกล้จะมาเกินครึ่งทางแล้วค่ะ นี่ข้างหลัง ข้างๆเราเห็นวิวฟูจิชัดเลย แดดกำลังออกเลยนะคะ
และระหว่างสองทางเราจะพบกับกองหิมะสีขาวโพลนแบบนี้ เส้นทางการวิ่งของที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งวิ่งถนนยิ่งชัน พร้อมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ทั้งความเย็นของหิมะ ความร้อนของแสงแดด และความลื่นของพื้นถนนค่ะ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องเวลาค่ะ เพราะว่าการแข่งขันของที่นี่จะมีการ cut off การ cut off ก็คือการตัดตัวออกจากการแข่งขัน ซึ่งระยะเวลาของมาราธอนก็คือ หก ชั่วโมง ถ้านักวิ่งมาเลยระยะเวลาที่กำหนดเพียงแค่นาทีเดียว เจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาตให้วิ่งผ่านต่อไปได้ค่ะ ก็ต้องขึ้นรถบัสของงานกลับไปด้วยความผิดหวัง
ตอนนี้เราใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะ เดี๋ยววิ่งไปพร้อมๆกันเลยน่าจะอีกประมาณ สาม กิโลเมตรสุดท้าย ที่นี่วิวสวยมากนะคะ รอบทะเลสาบคาวากุจิโกะแห่งนี้ และสังเกตได้ว่าสภาพตอนนี้เสื้อผ้าเริ่มลงออกไปทีละชิ้นแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเราวิ่งกันต่อค่ะ
ในงานนี้ยังมีทีเด็ดอีกหลายอย่างค่ะ เรื่องของน้ำดื่มและอาหารการกิน ระหว่างทางนะคะก็จะมีจุดพักนักกีฬา มีทั้งขนมหวาน ช็อกโกแลต กล้วย รวมถึงมิโซะซุป และบางจุดพักนะคะ มีอุด้งเสิร์ฟให้เรากินด้วย
ค่ะมีแจกขนมด้วยค่ะ ดีจังเลย นี่ไงระหว่างจุดพักสุดท้ายสบายมาก มีกล้วยด้วยนี่กล้วย
เออ
banana
バナナ。
banana
いえいえ。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้
สวัสดีครั
สบายดี
บสบายสบาย
สบายสบายในจุดพักสุดท้ายขนมเพียบอือหือเปรมปรี
俺もにまい抜いた。
เราชิมดีไหมฮะ อันนี้คืออะไรขนมปัง มีโดนัทด้วยค่ะ
はい、バナナ、バナナ。
อืม
はい。
ชอบอันเนี้ย อืม <laughs> อีกประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็จะเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศตอนนี้พอไม่มีแดดปุ๊บ ก็จะเริ่มหนาวทันที ที่นี่ต้องระวังค่ะเรื่องลม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะมาวิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้เนี่ย อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยสำคัญมากจะต้องพยายามรักษาให้ดี เพราะว่าถ้ามีแดดเราก็จะร้อนมาก แต่พอไม่มีแดดปุ๊บลมมาเลย พอลมมาปุ๊บก็เริ่มหนาวเลยนะคะ ต้องเตรียมร่างกายดีๆ แล้วข้างๆนี่เห็นเลยค่ะหิมะ เอ่อ ตอนมาฟูจิมาราธอนนะคะ ตอนสมัครเนี่ยเขาบอกว่า อ่า อากาศเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนาว แต่ไม่คิดว่าจะมีแบบพวกหิมะตกด้วย ปรากฏว่ามาของจริงหิมะตก เพราะฉะนั้นเรื่องของการเตรียมพร้อมร่างกายเนี่ยสำคัญมาก ถ้าไม่ฟิตดีๆ เราก็มาวิ่งเลยอย่างนี้อาจจะมีอาการบาดเจ็บได้ค่ะ กามาเต จุดสิบกิโลถึงเรียบร้อยแล้ว เหนื่อยมาก Thank you มีน้ำด้วย ยี่ห้อฟูจิ ทุกอย่างเป็นฟูจิหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปรอ พวกไปแข่งมาราธอนกันดีกว่าค่ะว่าเขาเข้าเส้นชัยกันมายังไงบ้าง แต่เดี๋ยวเราต้องรออีก หลายชั่วโมงเหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินไปที่จุดปล่อยตัวมาราธอนกัน ตอนนี้ก็วิ่งเข้ามาถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมินิมาราธอนสิบกิโล แต่ว่าสิบกิโลของที่นี่เนี่ยไม่มีเหรียญให้ ส่วนมาราธอนตอนนี้เนี่ยคงน่าจะไปได้ครึ่งทางแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ที่จุดปล่อยตัวที่นู่นเนี่ยว่าบรรยากาศเป็นไงบ้าง แล้วแก๊งวิ่งของเราเพื่อนของเราเนี่ย วิ่งมาราธอนกันได้เวลาดีแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวตามมา
และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆแก๊งวิ่งของเรามีใครเข้าเส้นชัยกันมาแล้วบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
วิ่งแบบประคอง วิ่งยากมากอ๋อ
ทางยากเนาะ
โหดมาก
มีอะไรอยากพูดถึงสนามนี้ไหม
โอ้โห ต้องมาลองด้วยตัวเองครับ เราจะรู้ว่า ไม่มีอะไร ถ้าคุณตั้งใจจริงก็ทำได้นะ เจอกันอยากให้มาลอง
สู้ คะตอนนี้เรามีเวลาอยู่อีกแค่สิบนาทีสุดท้ ใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็จะเห็นว่ากรรมการครับกำลังประชุมกันอยู่ แล้วก็ให้staff ครับเตรียมเอาเชือกเพื่อที่จะเอามากั้นนะครับพอถึงเวลาตอน หก ชั่วโมงก็คือจะ จะ cut off เลยจะตัดเลยนะครับ
cut off แล้วถ้าวิ่งมาหน้าเส้นชัยแล้วแบบหกชั่วโมงหนึ่งนาทีก็ไม่ได้ใช่ไหม
วิเดียวก็ไม่ได้ครับที่นี่เขาเป๊ะมาก
โหเป๊ะมาก แล้วตอนนี้นะคะ สภาพอากาศเปลี่ยนแล้วฝนตกแล้ว เรายังมีสมาชิกของเราที่ยังไม่เข้าเส้นชัยอยู่ cut off ไปหลายคนเหมือนกัน
ใช่ครับผม
เออนะเดี๋ยวเราดูคนสุดท้ายของเรา
กำลังรออยู่ครับใช่ครับ
จะมาถึงหรือเปล่านะคะ
จะทันหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ทันหรือเปล่าเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้เราเหลืออีกสามนาทีเราจะไม่ได้แล้วเนี่ย
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก มัน คือตอนแรกคิดว่ามันจะเย็นใช่ไหมแต่ว่าการที่มันหนาวเนี่ย มันทำให้กล้ามเนื้อทุกอย่างมันแบบไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แล้วยิ่งแบบ โอ้โห พอหยุดกินน้ำปุ๊บ อื้อหือเครื่องดับ
พูดถึงสนามนี้หน่อย
พังมากครับ เฮ้อหนาวหนาว แต่มันมันมาก เสียเสียใจที่ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมมามาดีกว่านี้ครับ แต่ว่า แต่ว่าแนะนำให้หลายคนหลายคนมาจริงๆจัดจัดดีครับทางมัน
เหลืออีกสองนาทีเขาจะ cut off
เพื่อนเพื่อนของเราไม่รอดแล้ว
กลุ่มวิ่งของเราก็เข้ามาบางส่วนแล้วนะคะ และขณะนี้นี่คือฝนตกหนักเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะฉะนั้นงานวิ่งนี้เนี่ยเจอทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นฝนนะคะ แดดนะคะ รวมถึงหิมะด้วยนะคะ ครบทุกอย่างเลยวันนี้เลยทีเดียวนี่แหละค่ะก็คือบรรยากาศงานวิ่งฟูจิมาราธอนสนุกสนานมาก